นี่ท่านผู้ชม ไข่เลยนะคะไข่ทุกตัว
6 ตัว100 บาทนะคะ ช่วงนี้ปูจะใส่เยอะหน่อยเนาะมันเป็นช่วงๆ100 บาทก็จะได้จุกๆลูกค้าทานไม่เผ็ดมากนะคะ ก็น้ำยำก็ไม่ต้องเยอะเกินไป ไม่ต้องปรุงเพิ่ม นะเจ้พึ่งกดให้ดู สีสันน่ากิน
โคตรคุ้มเลยค่ะ สุดยอดค่ะ เด้งๆนะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะจ๊ะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดโรจนะนะคะอยุธยานะคะ ก็วันนี้เราจะพามาแนะนำร้านนะคะ ของเจ้ผึ้งนะคะยำแซ่บนะท่านผู้ชม ก็ตลาดที่นี่นะคะ มีทุกวันนะคะ นี่ด้านหลังเรานะคะนี่ วันนี้เราแบบ มาไวนะท่านผู้ชมปกติที่นี่เขาก็จะแบบคนเยอะๆเนี่ย น่าจะประมาณสัก5:30 6:00ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่จะถึงประมาณ3 ทุ่มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ เจ้ผึ้งข้างในเนาะ จ้ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า ก็ตลาดก็จะประมาณนี้นะคะ
320จ้ะ320ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะไป หาเจ้ผึ้งกันนะคะ นี่เจ้ผึ้งเขาจะอยู่ซอยนี้นะคะ เป็นซอยแรกนะคะ ตลาดก็จะนี่เป็นซอยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปหาเจ้ผึ้งกันนะคะ ตอนนี้คนจะไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะ วันนี้เรามาหาเจ้ผึ้งแล้วเนาะเราก็จะไม่พลาดที่จะสั่งนะคะ เราต้องมาถึงเดี๋ยวเราก็ต้องลองนะคะ นี่ร้านเจ้ผึ้งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบ FC นะแนะนำมานะคะ ว่ามาหาเจ้ผึ้งหน่อยนะคะ เราก็จัดให้นะคะนี่ นะคะร้านเจ้ผึ้งนะคะ
ไม่ฉันบอกว่าเดี๋ยวฉันจะได้ให้ผัวฉันไปรับ
ช่วงนี้ก็ลูกค้าจะแบบ
เอายังไง
จะเรื่อยๆนะท่านผู้ชม
เออ
ก็จะมีนะคะ มียำปูม้านะคะ ตัวละ20 บาทนะคะนี่ปูม้าก็คือจะเลือกได้แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบ หอยนางรมนะคะนี่ชุดละ60 บาทกับ100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกุ้งดองนะท่านผู้ชมนะคะ กุ้งดองนะคะ ปูม้าและแซลมอนดองนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น นี่เลยค่ะ เครื่องแน่นมากนะคะ วัตถุดิบสดนะนี่ แล้วก็ส่วน ของน้ำยำนะคะ เจ้ผึ้งเนี่ยจะมีแบบ
เท่าไหร่คะ
ส่งทั่วประเทศนะคะเราสามารถแบบซื้อไปยำเองได้นะท่านผู้ชม
อันนี้40 บาทลูก3 ขวด 100นะ
นี่
ขวดเดียวนะคะ
ราคาก็จะตามนี้นะคะ25 40 65นะคะ แล้วก็ขวดใหญ่130นะคะนี่ ส่งทั่วประเทศนะคะนี่อันนี้25ก็จะมีแบบ ยำแซ่บน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ไม่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นซีฟู้ดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ใครที่อยากสั่งนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า อันนี้พี่ผึ้งเปิดร้านกี่โมงอะคะพี่
พี่ผึ้งเปิดร้านตั้งแต่ 16 นาฬิกานะคะ จนถึง 21 นาฬิกาค่ะ
โอเคค่ะ ราคามีตั้งแต่เท่าไหร่บ้างคะพี่ผึ้ง
ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทนะคะ จนถึงตามที่ลูกค้าสั่งได้ค่ะ
โอเคค่ะ ก็ที่เห็นก็จะมีเป็นแบบยำทะเลชุดใหญ่นะท่านผู้ชม150 บาทนะคะ
ลูกค้าอยากทานอะไรเลือกทานเองได้นะคะ ทางร้านเราก็ให้ลูกค้าเลือกได้ค่ะ
จ้ะ
ตามที่ลูกค้าอยากทานจ้ะ
อ๋อ จ้ะ แล้วก็ พี่ผึ้งนี่มีเพจด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะพี่ผึ้งมีเพจติดตามได้พี่ผึ้งได้ที่เพจคุณผึ้งยำแซ่บนะคะ ตลาดนัดโรจนะประตูเอค่ะ
ค่ะ ก็ยำน้ำยำก็คือสั่งได้ที่เพจเลยใช่ไหมคะพี่
ได้ค่ะ พี่ผึ้งส่งต่างจังหวัดด้วยนะคะ ติดต่อ ที่เพจ Facebook ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีราคาปลีกแล้วก็ส่งค่ะ ส่งทั่วประเทศไทยเราค่ะ
ทั่วประเทศนะพี่
ค่ะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของพี่ผึ้งจะมีอย.รับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกขนาดเลย
โรงงานผลิตแล้วนะคะ
มากนะคะ
พี่ผึ้งขายแค่นี่ค่ะ20 บาท6ตัว100 บาทนะคะ ก็จะเป็น signature เหมือนกันนะท่านผู้ชมก็ ปูม้านะคะ จะเป็นแบบไข่ไข่นะคะนี่เป็นตัวเมียนะจ๊ะแล้วก็สามารถ สั่งได้นะท่านผู้ชม นะคะ เป็น นี่ท่านผู้ชม ไข่ไข่เลยนะคะไข่ทุกตัวค่ะสุดยอดค่ะ ไม่มีวันหยุดเลยเหรอคะพี่ผึ้ง
ค่ะ ปกติพี่ผึ้งไม่หยุดเลย ถ้าพี่ผึ้งหยุดก็จะให้น้องมาขายแทนเนาะค่ะจะแจ้งที่หน้าเพจนะคะ
อ๋อ ค่ะ อันนี้6ตัวเหรอคะพี่ผึ้ง
อันนี้6ตัว100บาทลูกตัวละ20ซื้อ6ตัว100บาทนะคะ เดี๋ยวพี่ผึ้งยำให้ ช่วงนี้ปูจะไข่เยอะหน่อยเนาะมันเป็นช่วงๆ
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
โอ้
100บาทก็จะได้จุกๆกันไปเลยเนาะ
จุกๆเลยค่ะ สั่งได้นะคะ
สั่งได้ค่ะ ป้าอยู่ด้านหลังพี่พึ่งเลยค่ะลูกสั่งได้ค่ะ
ยำมาม่าเท่าไหร่นะคะพี่พึ่ง
ยำมาม่าเริ่มต้นที่70 บาทนะคะพิเศษ100
70
บาทค่ะ
อืม
กุ้งตัวใหญ่
โห
ไม่ได้หั่นของไว้ จะหั่นแบบสดๆกันเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าทานไม่เผ็ดมากนะคะ ก็น้ำยำก็ไม่ต้องเยอะเกินไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
เต็มกะละมังเลยพี่พึ่ง
ปกติ
โอ้โห
จะได้1ถ้วยพอดี
ค่ะโอ้โห สุกๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะตักไม่ได้
นี่ มาหาพี่พึ่งได้เลยนะคะท่านผู้ชม
70 บาท <laughs> อิ่มอิ่มอิ่มค่ะ
70 บาท คนมา
ปกติก็จะให้อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
โอ้
เป็นปกติ มันจะได้1กล่องพอดีเลยค่ะเฮียสวัสดีค่ะ <laughs> ทอนไหมลูก ไม่ต้องทอน
โห
70 บาท
เดี๋ยวนะพี่พึ่งเดี๋ยวก่อนโอเคโอ้โห โอ้ย
ช่วงนี้ลูกค้าต้องแม่ค้าต้องทำใจเพราะว่าหน้าฝนฤดูฝน
ค่ะ
ทั้งโควิดทั้ง นี่แหละ
เครื่องเคียงแน่นมากนะคะ
<laughs> หาหนวดหาหนวดชอบต้องให้หนวดลูกค้าทุกคน <laughs> ลูกค้าไม่ได้หนวดมันไม่ได้มาร้านพี่พึ่ง หนูกินได้ทุกอย่างเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกทุกเย็นลูก
ตกทุกวันไหมคะพี่ที่นี่
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ตกทุกวันเลย
โอ้
ตกเป็นเวลาด้วยนะ ตกช่วงเย็น กินเผ็ดไหม
แซ่บๆเลยท่านผู้ชมวันนี้เราจัดมา ฝั่งนี้จัดได้
รอสักครู่ กินไข่ปลาหมึกป่ะ กินไหม
อะไรนะพี่
กินไข่ปลาหมึกไหม
ไข่ปลาหมึกได้พี่
อยากลองอยากลอง นะคะร้านนี้ หั่น
ไข่ปลาหมึกท่านผู้ชม
เกลือ
โอ
นะพี่เพิ่งคนให้ดู
้ เต็มกะละมังเลยค่ะ
สีสันน่ากิน
โคตรคุ้มเลยค่ะ สุดยอด
<laughs> กุ้งตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากค่ะ สั่งได้จ้า
สั่งได้นะคะ
เจ๊เอายำรวม
ค่ะ
ไม่เอาหอยอันนี้นะ
ไม่เอาหอยจ้ะไม่เอาหอยนิวซีแลนด์เนาะ
นี่ท่านผู้ชม สุดยอดค่ะ อลังการมาก
มากินประจำเลย
นี่ลูกค้าประจำ
จ้ามากินประ
มาทานบ่อยนะพี่ส่วนมากจะมาทานยำอะไรพี่
จ้ามาทาน ยำรวมมิตรทะเลจ้ะ
แซ่บเลยใช่ไหมพี่
แซ่บค่ะน้ำจิ้มเขาแซ่บมากเลย
มาละอ๋อเป็นร้านประจำนะคะ
จ้ะร้านประจำ
พี่พึ่งนะคะฝากติดตามเพจคุณผึ้งยำแซ่บแล้วก็ร้านยำคุณผึ้งยำแซ่บตลาดโรจนะประตูเอด้วยนะคะ
ค่ะ
สนใจสั่งซื้อน้ำยำน้ำจิ้มซีฟู้ดสามารถติดต่อได้ที่เพจคุณผึ้งยำแซ่บค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราพาไปหาที่ชิมกันนะท่านผู้ชม ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เรารอให้ฝนมันหยุดนะจ๊ะ <laughs> ช่วงนี้นะคะหน้าฝนก็โอ้ยนะคะทำใจลำบากนี้ น้ำลายสอค่ะ มันจุกมันแน่นจริงๆท่านผู้ชม เครื่องคือเยอะจริงกุ้งปลาหมึก หอย โหคือแบบจัดเต็มท่านผู้ชมมาคำแรก โหสีสัน เราสั่งมาแบบ เจ้ผึ้งเราขอแบบแซ่บๆเลยนะคะเนี่ยเจ๊ก็จัดให้เลยนะท่านผู้ชมนี่ คำแรกค่ะ อร่อย เครื่องแน่นมาก น้ำยำเด็ดมากค่ะท่านผู้ชม70ยำมาม่ารวมมิตรนะคะ ปลาหมึก หนวด เด้งๆเลยค่ะ เต็มปาก คุ้มมากนะท่านผู้ชม70 บาทโหโคตรเยอะเลยอะค่ะ ที่สำคัญนะคะพี่ผึ้งเนี่ยเขามีแบบ น้ำยำสำเร็จรูปนะคะ ส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ใครที่อยากสั่งไปทานนะก็ สั่งได้ที่เพจเลยนะคะ เจ๊ยำเจ้ผึ้งยำแซ่บ เครื่องโคตรแน่น โอ้โห ต้องกิน2 คนนะคะถึงจะคุ้มเนาะ เยอะจริงๆ
ถึงจะหมด
<laughs> ถึงจะหมด <laughs> พูดผิด พี่ผึ้งเขาใส่นี่มาให้ด้วยค่ะ ไข่ปลาหมึก หุย ชอบมาก โคตรสดเลย ไข่สดไข่เด้งไข่ดี <laughs> เหมือนหิวข้าว <laughs> มันเยอะจริงๆค่ะ แล้วก็มันคุ้มมากนะคะ ใครที่มาสั่งแบบ ตามชอบเลยนะ ซดน้ำยำได้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ